สวัสดีครับพบกับผม DEAW Channel ครับในคลิปนี้ผมจะมาแชร์วิธีการกำจัดหอยทาก แบบเด็ดขาดกันครับนี่ให้เพื่อนๆดูครับ หน้าฝนนี้เพื่อนๆนะครับหรือว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจะเห็นกันเยอะเลยสำหรับหอยทากนะครับจะเข้ามาทำลายแล้วว่ามากัดกินพืชผักสวนครัวของเราในวันนี้ครับผมจะมาแนะนำวิธีการกำจัดหอยทากแบบเด็ดขาดเลย โดยเราจะใช้แค่เบกกิ้งโซดาเนี่ยครับเบกกิ้งโซดาซองนี้ครับประมาณยี่สิบห้าบาทนี่ครับเพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อมากันได้ครับ วิธีการกำจัดหอยทากโดยใช้เบกกิ้งโซดานี่ครับจะมีสองวิธี ก็คือวิธีแรกครับเราไม่อยากทำลายไม่อยากฆ่าเขาใช่ไหมครับ เราก็จะใช้นะครับเบกกิ้งโซดาตัวนี้ครับโรยนะครับ นี่เบกกิ้งโซดานี่ครับเราตักขึ้นมาหนึ่งช้อน แบบนี้ครับ แล้วก็ โรยรอบๆแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับก็คือป้องกัน ได้หมดเลย นี่ครับโรยรอบๆเลยแต่มันจะมีข้อเสียคือเวลาเรารดน้ำครับ รดน้ำหรือว่าเวลาฝนตกน้ำตรงนี้เขาจะชะล้าง ชะล้างเบกกิ้งโซดาของเรานี่ออกไปนะครับแล้วก็จะทำให้หอยทากก็กลับมาอีกทำให้เราต้องมาโรยอีกรอบหนึ่งนะครับหรือว่าโรยบ่อยๆในช่วงที่ว่าฝนตกแต่ถ้าเรานะครับไม่อยากโรยบ่อยวิธีง่ายๆเลยครับ กำจัดโดยสิ้นซากครับเห็นไหมครับ นี่ แบบนี้ครับ หรือว่าแบบนี้ครับหรือว่าแบบนี้ครับ นี่ครับที่มากัดกินต้นพริกอย่างเงี้ยครับ วิธีการกำจัดโดยสิ้นซากนะครับถ้าเราเห็น ตัวของหอยทากแบบนี้แล้วนะครับเรา คือจะใช้ เบกกิ้งโซดาแบบนี้ครับ โรยไปที่ตัวหอยทากเลย นะครับโรยแบบนี้เลย เห็นไหมครับเราโรยแบบนี้ครับ หอยทากนะครับเมื่อโดนเบกกิ้งโซดาเข้าไปแล้วแค่หนึ่งนาที หอยทากจะตายทันทีครับ เพราะว่าอะไรครับเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับนี่ครับโดนเข้าไปหนึ่งนาที นะครับเรียบร้อยเลย ทำไมเบกกิ้งโซดาถึง กำจัดหอยทากได้ถึงฆ่าหอยทากได้เพราะว่าในเบกกิ้งโซดาครับจะมี จะมีความเป็นด่างที่สูงมากๆเลยครับเมื่อหอยทากโดนเข้าไปแบบจังๆแบบนี้ครับ หอยทากก็จะแสบร้อน แล้วก็จะตายในที่สุดนะครับ แล้วหอยทากครับตัวของเขาจะมีฟองออกมาเนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวขยายให้ดูครับ นี่เขาจะไปไม่เป็นเลยครับ โอเคเห็นไหมครับ นี่ ก็คือ หนึ่งนาทีครับแค่นั้นเอง เรียบร้อยครับสำหรับหอยทากและเพื่อนๆบางคนสงสัยนะครับว่าถ้าเราใส่ เบกกิ้งโซดาลงไปในในถุงเพาะของเราแบบนี้ครับแล้วจะเป็นอันตรายต่อต้นไม้หรือว่าดินของเราไหมตัวนี้ไม่เป็นอันตรายนะครับเพราะว่าเบกกิ้งโซดาจะทำให้ดินตรงนี้ครับ ดินฟูแล้วก็รากของเขาหรือว่าต้นไม้ของเราเนี่ยครับจะสามารถชอนชัยรากของเขาจะสามารถชอนชัยดูดกินอาหารได้เร็วหรือว่าได้ดียิ่งขึ้น ให้เพื่อนดูอีกทีครับนี่ครับเมื่อกี้ผมไม่เห็นครับ เห็นไหมครับนี่ถ้าเราเจอแบบนี้ครับโรยลงไปเลยครับ โรยไปโดนตัวเขาเลย นี่ก็ไม่ฟื้นแน่นอนครับรับรองตายแน่นอน นี่คือแบบนี้วิธีแบบนี้ครับเราจะกำจัดแค่ครั้งเดียวนะครับเขาก็จะ ตายไปเลยมันจะไม่เหมือนที่เราโรยรอบกระถางหรือว่ารอบ ถุงเพาะชำของเราแบบนี้ครับเพราะว่าถ้าเราโรยแบบนี้ครับเวลาโดนฝนหรือว่า ให้น้ำครับ ก็จะทำให้เบกกิ้งโซดา ละลายแล้วก็ประสิทธิภาพของเขาจะด้อยลงไปแต่ถ้าเรากำจัดแบบ สิ้นซากแบบนี้ครับ ก็จะกำจัดแค่ครั้งเดียวถึงเราจะลดน้ำ หรือว่าเราฝนจะตก ก็ไม่มีผล นะเพราะว่าเรากำจัดเขาแบบครั้งเดียวก็คือตายเรียบร้อยเลยครั้งเดียวแค่นั้นเองและนี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการกำจัดหอยทากที่เข้ามากัดกินพืชผักสวนครัวของเรา ผมแนะนำวิธีนี้ครับก็คือกำจัดโดยสิ้นซากเลย เพื่อนๆพี่ๆครับ ก็ลองไปทำกันดูครับได้ผลตอบรับยังไงนะครับคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ